สัมภาระเยอะมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แก๊งเดิม
แก๊งเดิม
แก๊งเดิมค่ะ
ที่เดิม
รอบนี้เราจะไปจันทบุรีกันนะคะ ซึ่งโมไม่หาข้อมูลอะไรเลย
เพราะว่าเรามี
เรามีเจ้าถิ่นค่ะ
แถว
แพรเป็นคนกี่ที่
ที่ ส่งร้านมาเยอะมาก
โยนให้ทุกอย่างแต่ว่าเป็นจัดคิวเองนะ
มีเขาคิชกูฏด้วยแล้วก็มีทะเลด้วยค่ะ คือเป็นจังหวัดที่เลิศ
ที่แรกที่เราจะไปก็คือร้านอะไรนะ ครัว
เรือนลำพู
ครัวเรือนลำพู
เรือนลำพูเป็นร้านไทย แพลวไหนบอกว่า IF ไง
ไม่ไหวแล้วหิวมากเลยอ่ะพูดเยอะไปหน่อย ไม่ถึงสักที
<laughs> ไม่ถึงอ่ะ
นี่ถ้าเราไปตราดก็คือ
คิดเมนูข้าวยัง
เออลองเปิดเข้าไปดูดิลำพู
ตลาดมีเครื่องบินปะ
แกงส้มไข่ปลา
อุ้ย
เอ้ยมันมีผัดอะไรที่ดูน่ากิน
ชอบมากไข่เจียวไหมโม
เอา
นะแพลว
ที่บอกเมื่อกี้บอกอยากกินไข่เจียว
เออนี่ไงค่ะเปิดให้
อยากกินไข่เจียวมี
เออ
ผัด
ปลาทอดขมิ้นอะไรกันปะ
ผัดอะไรบ้าง
ใช่มี
เอา
กุ้งเผาด้วย
คือข้างๆมีคาเฟ่ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกินข้าวก่อน โทรมาจองเขาไม่ให้จองนะ เขาบอกว่า walk in อย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งคนเยอะมาก มาค่ะ เอาทุกอย่างอย่างละหนึ่งค่ะ อุ้ยอยากกินอันเนี้ยได้ไหม
อะไรอ่ะ
แกงคั่วมี
แกงคั่วเนื้อปู
แกงคั่วไข่ปลาแกง
กิน แกน
เอานี้นะแกงคั่วเนื้อปู
ฮัลโหลถึงแล้ว
แกงคั่วโททอนะ
อุ้ยเอาอันนี้ได้ไหม
อะไรอ่ะ
อุ้ยแกงรันจวน
อุ้ย มีทอดน้ำปลากับพริกเกลือ เอาทอดน้ำปลาเอาหมูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ
อุ้ยกินไม่ได้ลืมหมด ไข่เจียวมีไหมคะ
เอาไข่เจียวธรรมดาไหม
ไข่เจียว
เอาหมูสับเลย
หมูสับค่ะเผื่อเผ็ด
อุ้ย ดีมาก
ของเราสองคน ว้าว
ว้าว
ว้าวมากเนื้อแบบที่สุด
น้ำปลา
อุ้ย ที่สุดจริง
อือหือ ดีปะ
อันนี้อร่อย แกงคั่วไม่เผ็ดเกินด้วย
ได้กลับบ้าน อ้าว
เฮ้ย
โอเค
หมูทอดคือเป็น โอ้ยอิ่มมากง่วงนอนเลย
มาก
ต่อไปนะคะเป็นคาเฟ่ค่ะ ของญาติแพรวชื่อมินมิลไปต้องการกาแฟเป็น specialty ป่ะ
ใช่
ถึงแล้วนะคะคาเฟ่มิลส์ค่ะ ร้อนมากกินกาแฟเสร็จแล้วก็ ขอเข้าโรงแรมก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้ว โรงแรมน่ารักมาก
เฮ้ยแสงตรงนี้สวยเนาะ
บีบอกไงว่าให้พายเรือไปเจดีย์กลาง
คุ้งกระเบน
ใช่
น้ำ
ป่าโกงกลาง
ฮะ
พายเรือ
นี่ไงเขาแบบไปพายเรืออย่างเงี้ยแล้วก็
ไปไหว้พระเจดีย์กลางน้ำ
ระหว่างยืนบนเรือก็คือไฟลุกหัว
คือ แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะพายเรือ
ไม่ได้
มาแบบในนี้ได้ด้วยอ่ะเข้ามาในเมืองอ่ะ
ไปพาย6 โมงเช้าได้บ้าร้อนอะ
ใช่
หลังจากพักผ่อนแล้วตอนนี้เรากำลังไปชุมชนอะไรนะ
ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ค่ะ
คือสะอาดมากเลยอะเมือง
เนาะถนนหนทางสะอาดมากเลย
ใช่ จริง
ใช่ไม่มีขยะเลยอะ
ดีจัง
แล้วก็ไม่มี PM 2.5 ด้วย
ไม่มี PM เลยเมื่อกี้เปิดดูแล้ว
เออ เป็นสี สีเขียวจอดเฉียง
คือตอนนี้เกิดการ งงว่ายังไงอะ เราก็เลยจะเดินเข้าไปในนี้
เฮ้ยนี่ฮาจิเลนอยู่นะตรงเนี้ยสวยนะ
อุ๊ยอะไรอะ
สวยนะเข้ากับตามากเลย
อุ๊ย
เออโทษ ตาเอาฝั่งนั้นด้วยดิ เดี๋ยวถ่ายให้
คือมีโฮสเทลเยอะมากแล้วก็มีคาเฟ่มีแบบ ร้านน้ำหอมอะไรเงี้ยน่ารักมากร้านน้ำหอมนี้น่ารักอะ
เออน่ารักเนาะ ให้ feel เหมือนแบบโอทาวภูเก็ตเลย
มันเป็น มันยังคงเป็นเมืองเก่าอยู่อะ
แต่มันก็ไม่ เหมือนกับเป็น
ร้านกาแฟเยอะมาก
เนาะ
คาเฟ่เยอะมาก
คาเฟ่เยอะมากแล้วถนนเขาก็ดูสะอาดมากเลยอ่ะดี
สะอาดเนาะ
สะอาดจริงๆอ่ะแบบ
จัง
ชอบจัง
ขยะไม่มีเลย
ไม่มีขยะไม่มีอะไรเลย
สะอาดดี นี่อะไรนี่ก็ร้านกาแฟเหรอ
ดีอะ ร้านนี้ดูดีอะ
สร้างใหม่เป็นหลังเลยอะเนาะ
เหมือนน่าจะขายไวน์ด้วยอะ
ไข่กรอบมาก
กรอบ
คอแตกเลย
ไหนบอกอิ่ม
อิ่ม แต่เรามีท้องให้อิ่มวาง
น้องนี่เล่นเอามุกเมื่อกี้ป่ะ
อุ้ย
คนอ่อนอยู่
เราทำอะไรอะ
อันนี้อร่อยมาก
ทำปลากระเทียมเหรอโอเคมา
เฮ้ย
อันนี้โคตรอร่อยเลย
มา
เอากลับบ้านด้วยพี่
เอาไงอะ
เอามา
ซื้อฝากเพื่อนไหม
บัวไหม
ได้ดิ
ได้
มาดินเนอร์ก่อนนะคะเพราะบัวลอยยังไม่เปิด ร้านอยู่ในตลาดเลยชื่อ่ข้าวต้มสมบูรณ์
แต่ว่าก็คือ นี เป็นกะเพราหมูผัดเกี๊ยวฉ่ายเนาะ
กะเพราหมูผัดเกี๊ยมชาย
เอายำไข่ดาวค่ะเล็ก
มีกุนเชียงทอดอะไรอย่างเงี้ยป่ะครับ
กุนเชียงทอดเฉยๆอะแบบที่ไม่ยำ
ได้จ้ะ
จ้ะเอากุนเชียง
ได้ค่ะ
กุนเชียงทอดเอาก็ได้
ทอดจ้ะ
มาค่ะ
อืม
นี่คือของที่ถูกต้อง
เริ่มแล้วนะ
ไม่มีอะไรหรอกเริ่มเลย
ถูกต้อง
ว่าจะไม่อยู่
ถูกผิดเอ้ย
ไก่
คุณเพียง
นี่ก็จะคือ เนี่ยนะขนมหวานที่อร่อย ซื้อฝากนี้ได้
ดูร้อนมากเลย
นอนนะ
อิ่มมากเลยอะเหมือนกินอยู่ได้อะ
จริงกำลังจะไปบัวลอยต่อ
แล้วตอนแรกก็คืออิ่มมากนะสุดท้ายก็คือกินหมด
ไปต่อค่ะบัวลอยเยาวเรศ
เธอคิดว่ามันคือบัวลอยเยาวราช เป็น feel แบบเธอไปเยาวราชกันอย่างเงี้ยแต่ก็คือไปเยาวราช
เยาวราช อ๋อ
กูไม่เข้าใจ ถึงแล้วขับรถมาแค่3นาทีร้านบัวลอยอยู่ตรงข้ามสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีเลยนะคะ
เนี่ยไอ้ร้านเนี้ยเด็กเนี่ย
Morning ค่ะ ดูหน้าแต่ละคน
เด็ก เนี่ยอยู่ใกล้
ไปสิ
อันนี้เหมือนอยู่ในชุดเดิมเลยอ่ะ
เปิดยัง
ไหวปะคะหาอะไรเหรอ
สวัสดีค่ะหาร้านกาแฟ
หาร้านกาแฟค่ะ
ฉันก็ต้องการกาแฟเหมือนกัน ไปกาแฟก่อนหรือข้าวมันไก่ก่อน
เนี่ย 3 นาทีเอง
ตอนนี้ feel เหมือนอยู่เชียงใหม่เลยอ่ะ
ดูดิ
ใช
ไม่เหมือนอยู่จันทบุรีเลยอ่ะ
่
คือไม่เอาอะไรแล้ว
กางเกงช้างเลย
กางเกงช้าง
ได้งั้นไป
ไปซื้อกาแฟ
แวะซื้อกาแฟหน่อยกาแฟ
กรบกาแฟก่อน
แล้วก็ไปข้าวมันไก่แล้วก็จะไปเอากุ้ยช่ายสั่งไว้แต่เมื่อวาน ชื่อร้านเด็กนะคะแพลเคยมา นอนไม่หลับเลยเมื่อคืนคือแบบ
หวาน นี่ไม่กินข้าวเช้าแล้วนะเดี๋ยวเจอกันตอนเที่ยง
วนคิดว่าเราต้องทำ IF หรือเปล่า
บัวขาว
คือเราต้องปิดรายการนี้แล้วเว้ยเพราะว่า
โบทำไมเอฟอะไรวะไม่ต้อง
momon HappyGirl ไปกินตลอดเวลา
ต้องเปลี่ยนเป็น
มีความเห็นว่าไงคะ
รายการ
ถามผู้ชมก่อน
สนทนาธรรม
ถึงแล้วข้าวมันไก่แม่ปอ อยู่ตรงข้าม ศาลากลางใช่ไหมเมื่อกี้มีต้มเลือดหมูด้วยนะโม
สาร
ศาลอยู่ตรงข้ามศาล
ศาลเหรอ ข้างๆมีร้านต้มเลือดหมูด้วย ก็คือแล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหน กินกับน้ำพริกเผา
เป็นยังไง
อร่อยอ่ะน้ำพริกเผาคือ ไม่ได้เผ็ดเกิน อร่อยเลยชอบกินน้ำจิ้มปกติก่อน ชอบ texture ข้าวมากเลยอ่ะเราเป็นคนชอบข้าวแต่ติดแข็งนิดนึงอ่ะมันไม่ได้แข็งแล้วอะไรอ่ะไม่ได้เละอ่ะ
มันไม่เละมันเป็นเม็ดอยู่
เป็นร่วน
อืม
อร่อยอ่ะ
ๆอร่อยจริง
เขามีน้ำจิ้มแบบหลากหลายเนาะ
อร่อย
มีข้าวมันไก่ซีฟู้ดไม่แน่ใจว่ากินกับข้าวมันไก่หรือเปล่า ก็น้ำพริกเผา
แล้วเดี๋ยวฉันขอลองหมูกรอบสิ
อันนี้หมูกรอบหมูแดง
ชอบมากหมูกรอบกับข้าวมันเนี่ย ชอบข้าวมันไก่มากกว่า
อืม
สายหวานอย่างเราก็คือต้องผสม
<laughs>
น้ำพริกเผากับน้ำจิ้มไก่เข้าด้วยกัน นัว
เพิ่งเริ่มวันเองอะ3ร้านแล้วอะ กาแฟข้าวมันไก่ แล้วก็กำลังไปกุ้ยช่ายวันดีค่ะเป็นกุ้ยช่ายทอดใช่ไหม
มันตอบชีสลงมา
ใช่กุ้ยช่ายทอด
ที่แบบหน้าตาเหมือนเกี๊ยวซ่า ถึงแล้วค่ะกุ้ยช่ายวันดี
น้อยน้ำส้มมาด้วย
เขาแถมน้ำส้มมาด้วยอยากกินเลยกลับไปกินที่โรงแรมไหม
ได้เพราะเราไม่มีที่ให้กิน
กินข้างล่างเหอะนะ
เออ
โอเค
ได้ไป
ไปค่ะ
อ่ะ ค่อยๆนะ
อุ้ยดูดีมาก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 
อุ๊ยน่ารักจังเลยให้มาสี่ขวดเลย
ได้วางพื้นไปเลย
กลับมาโรงแรมแล้วนะคะ โอ้ เห็นไหมโมคิดถูกที่โมบอกโมกินชิ้นเดียวกินไปเลยค่ะ5
ใหญ่มาก
ชิ้น
ฉันกินชิ้นเดียวฉันขอถอนคำพูด ฉันเข้าใจว่ามันเป็นตัวแบบตัวเล็กๆอ่ะ
เฮ้ยดูเสียงดิ เฮ้ยแป้งบางกรอบนะคะตาอาจจะกินได้นะเพราะว่า
เออ
อ๋อมันโผล่
น้องไม่ได้แน่นมาก
ไม่เอาพอแล้ว
อุ๊ย
เธอกิน10 อัน
ไม่ ว้า
เทราดไปเลยจ้า อืม
ทำทำไมเนี่ยที่ทำอยู่น่ะ
กินไฟเบอร์ก่อน กินผัก
หืม หรอ
ไฟได้ไง
กรอบ
เสียเวลาถ่ายมากเลยที่ถ่ายอยู่เนี่ย เป็นไง
อร่อย
อร่อยค่ะ
แป้งกรอบมาก มันเป็นบางๆอ่ะ
เออมันบางจริงอ่ะ
เป็นการกินกุ้ยช่ายที่ดูมีชาติตระกูลมากนะคะ
ที่สุด
กินในชา
แต่งตัวแบบโดยไม่ได้นัดหมายค่ะ มากินมื้อเที่ยงนะคะน้ำยาปูครูนบค่ะก็ขับออกมาจากโรงแรมไกลอยู่เหมือนกันประมาณ15 นาที
เอ้ยแต่ร้านน่ารักนะ
ร้านดูดีนะ
เออ
คือเขาดีมากเลยเขามีเมนูทานเล่นให้ด้วยไม่ได้มีแค่แบบขนมจีนน้ำยาปูแล้วมีน้ำยากั้งด้วยนะแต่ว่าพวกโมสั่งรวมเป็น มีกั้งมีเนื้อปูแล้วก็มีไข่ปูเป็นน้ำยารวม อยากกินแล้วอ่ะ แล้วก็มีน้ำส้มด้วยค่ะ เลยค่ะ น้ำส้มค่ะ
เพราะว่าเราทุกคนเป็นนางเอก
นางเอก อุ้ยอันนี้คือสำหรับ 3-4 คนนะคะ
อ่ะเปิดฮะ เฮ้ยมีกั้ง
กั้งก็เราสั่ง 3 อย่างไงแล้ว
อุ้ย
อ๋อโอเคกั้งปูแล้วก็ไข่
ก็มีเนื้อปูแล้วก็มีไข่ปู ส่วนนี้ยำหมูยอ มาค่ะ
ลองค่ะ
เป็นไงอร่อยปะ
อร่อยคุณไม่ได้เผ็ดแบบที่โมกินไม่ได้หรอ ชอบ
เป็นอย่างไร
อร่อย
อร่อย
อุ้ยข้าวขยำปูดูดีมาก เผ็ดมาก ปากเบิร์น เผ็ดไหมจ๊ะ
อือหอย
นี่คือปากเผ็ดนะไม่ใช่ทาลิป อุ้ยเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ควรมาโมว่าสวยมากเลยอ่ะ ดูดีบทฟ้า ทุกคนต้องมาถ่ายรูปมุมฮิตตรงนี้นะคะ
กระโดดลงมา เนี่ยได้มาเจจูละจองตั๋วเสร็จละ
ติดวัดก็จะมีทะเลนะคะ แล้วก็มีเรือประมงแบบนี้
แต่ว่าย้อนแสง
เราก็จะมาถ่ายรูปเล่นกัน อุ้ยน่ารักอ่ะ
แต่มันก็น่ารัก
แต่ว่ามันอยู่ในทิศย้อนแสงนิดนึงอ่ะ
ระวังตกท่ออะไรก็ไม่รู้นะ
เฮ้ยแต่ว่าไปยืนตรงนี้ก็น่าจะดีอยู่นะเนี่ย
น่ารักมาก
น่าจะได้อยู่แหละ
เทาๆ คีน
ท่องเที่ยวทะเลเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ เป็นมื้อเย็น หมูเจง
เจงกิสข่าน
เขาชื่อหมูเจงกริล หมูย่างเจงกิสข่าน
อ๋อ
เราไปสาขา2ขับรถ40 นาทีอะ
กี่คนนะ
มากินหมูกระทะนะคะ มีเป็นชุด หมู ชุดพิเศษ Meat Lover กินหมูแล้วกัน แล้วก็มีให้เลือกท็อปปิ้งต่างๆ อุ้ยแล้วก็มียำด้วยนะคะ แล้วก็เมนูของทอดทั้งหลายแหล่ เฮ้ยดูดีมากเลยอ่ะ ฉันชอบ
เป็นครั้งแรกที่ได้กินเตาแบบเนี้ย
แต่โมชอบที่เขาต้มผักมาให้เลย
จริง
ไม่วือ Morning นะคะ วันสุดท้ายแล้ว ดูสภาพทุกคน ยกเว้นพี่บัวสวยทุกวัน
สวยคนเดียว
เป็นคนสวยอยู่ทุกวันเลยอะ
ตอนนี้เรากำลังไปตลาดน้ำพุนะคะ แพลจะไปซื้อของฝาก
ใช่เราจะไปซื้อกุ้งแห้งแล้วก็อะไรนะ
ทุเรียนทอด
ทุเรียนทอดกรอบ
ไปตลาดเสร็จก็จะไปเอาขนมจีนน้ำยาปูที่สั่งไว้ร้านเมื่อวาน แล้วจากนั้นก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยว
กิจกรรมเราได้เหมือนกันเนาะทุกวันเลยอะ
แน่น
ก๋วยเตี๋ยวคือสองร้านถูกไหม
ใช่มี
ก็คือหมูเรียงกับก๋วยเตี๋ยวลิ้นชักบะหมี่ลิ้นชัก
เจ ใช่ ไหวไหมกินไหวไหม
ไหว ฉันไหว มาถึงแล้วแล้วก็ จอดรถนะคะ มีคนมาเก็บเงิน ซึ่งค่าจอดรถเท่าไหร่คะ
2 บาท
2 บาท
งง
เลิศอะ
งงมาก
มาก 2 บาทคืออะไร
เลิศ ตอนแรกเรานึกว่าแบบอ่ะ20อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อวาน50 บาทริมทะเลงงมาก
คุณแม่นี่
อุ๊ย
ค่ะ
ตลอด ซื้อเลขอะไรดีนะ
หนึ่งคนต่อราคาหนึ่งคนซื้อลอตเตอรี่ <laughs> หลากหลายเหตุการณ์มาก
หลากหลายจริง นี่เพิ่งเริ่มนะ ไม่รู้ซื้อเลขอะไรอ่ะ ต้องปิดกล้องก่อนไม่งั้นเดี๋ยวคนอื่นเห็น
ขายสลิปไหมคะ ไม่ต้องใส่แล้ว
ฉันก็เห็นหมดเลยนะ
กว่าเราจะออนเขาก็
ฮะ
เลขไม่ถูกแล้วปะ
เอ้ย
ไม่ เฮ้ย เฮ้ย ถูก
ค่ะ
เฮ้ย พวกเธอเป็นไรอ่ะ
เออซื้อเยอะมากอ่ะ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ โมแล้วโมไม่ซื้ออะไรเลยเหรอ
ไม่มาซื้อลอตเตอรี่
เออ นั่นดี
แต่พี่บัวคือมาแรงนะทุเรียนกวนเลย
ทุเรียนกวนไปเลยจ้า
ทุเรียนกวนเลย
งง ก๋วยเตี๋ยวท่าใหม่นะคะ เจ๊แดง ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวลิ้นชัก เพราะว่าเขาเก็บบะหมี่ไว้ในลิ้นชักค่ะ
ที่นี่เขา อ๋อ มาแล้วนะคะโมสั่งหมูล้วนส่วนคนอื่นจะมีลูกชิ้นแล้วที่นี่เขามีทะเลด้วยนะ
สั่งทุกอย่าง
เต้าหู้ทอด เต้าหู้ทอดจ้า ตะกั่วเผือก
แต่ปลาหมึกเขาดูน่ากินโคตรดูดิดูสีดิ
เออ
ดูสดอ่ะ อร่อยแบบติดหวาน
อันนั้นดูดีขอบคุณครับผม
อันนี้ร้านอยู่ตรงข้ามร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะเป็นขนมเบื้อง
อะไรนะ
นุ่มนอกกรอบใน
แปลกมาก
ใช่เขาเหมือนเอาไอ้แป้งหนึบๆแบบมาพันอันกรอบอีกทีหนึ่ง
คือเขาไม่มีขายหรอ
ต้องสั่งเองค่ะสั่งพิเศษ
สรุปมันคือทองม้วนทุกคน
อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยเนาะ
มันเลยอ่ะ มันหนึบกรอบ
ให้ดี
อร่อยมาก
แบ่งกันหน่อย
ไปซื้ออีก
แต่มันต้องกินเลย
คนเดียว 5 อัน
ฮะ5 อัน
มีคนสนใจทองม้วนอ่ะ อันนี้เหรอ
อันนี้แบบเค็มแน่เลยเนี่ย
เออใช่ที่มีผักชี
ใช่
เอาไหม
สี่ชิ้นนั่นแหละกินด้วยกัน
ไม่ได้สี่ชิ้นกินด้วยกันไม่ได้
กินไม่พอ
ไม่พอ
8ชิ้นไปเลย
8ค่ะ
เอาแบบทานเลย8ชิ้นครับ
ดูของดิ
ทริปนี้ไม่เน้นเสื้อผ้า
เกิดอะไรขึ้น ร้านสุดท้ายนะคะก่อนกลับกรุงเทพก็คือร้านกาแฟ
ซัมเมอร์เราไม่กินก๋วยเตี๋ยวแล้วเหรอ
ไม่
ไม่ไหวแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวอะไรไม่ไหวแล้ว เราจบทริปที่อำเภอท่าใหม่นะคะ นี่ร้านกาแฟน่ารักมาก feel เหมือนร้าน surf ริมทะเลเลยอะชื่อ Summer Please นะคะ ว้าว
ก็อยู่สมุย
สมุยปะเนี่ย
ถ้าตัวนี้จะเป็นกาแฟสกัดเย็นครับเป็นตัวชากุหลาบลิ้นจี่แล้วก็อัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
อุ้ยขอเปลี่ยนได้ไหมคะเป็นอันนี้ได้ไหม
โอเค
มีห้องแอร์ด้วยขอบคุณ
นี่
นั่งได้นะคะ
ครับ
ค่ะ โอ้โหสวรรค์ สวรรค์ค่ะ
พักผ่อน
Refill ไม่อั้นครับ
อุ้ยตาแข็ง
เติมได้ทั้งวันครับตัวนี้ได้จนเบาหวานขึ้นครับ ไม่อั้นครับ
เมนูพะโล้ค่ะแล้วเราก็ต้องเป็นหนูทดลองเพราะว่าไม่มีใครกินแล้วทำไมเราต้องกิน
เขาแต่งขวดน่ารักแก้วน่ารักนะ
ก็แปลกดีนะ
มันเป็น soft drink
รู้สึกเป็นพะโล้
พะโล้ปะ
ไม่พะโล้
ไม่พะโล้
มันหอมเหมือนมีกลิ่นวานิลาหรืออะไรด้วยไม่รู้อ่ะ มันไม่ใช่พะโล้อย่างที่คิด
เขาใส่เครื่องพะโล้เฉย
ใช่มันก็เหมือนวานิลาชิมเลมอนลูกจันทร์ลูกจันทร์อ่ะ
บางอย่าง
อ๋อเขามีบอกมีกระวานด้วย
กระวานอ่ะลูกจันทร์อะไรพวกนั้นอ่ะก็คือเหมือนสมุนไพรอ่ะ
เจ้าของช่อง นั่งทำงาน
จบทริปแล้วนะคะก็เปิดโหวตว่าชอบอะไรมากที่สุด อ่ะคิดไม่ออก <laughs> คิดออกไหมชอบอะไรมากที่สุด
ยกก้อน เหมือนกันให้อันนี้ที่หนึ่งกัน
ทองม้วน
ที่หนึ่งหมดเลยเหรอทุก
จริง
แบบ
คนรักทองม้วน
มันเกินคาดอ่ะ
มันอร่อยอ่ะ
ขออีกทีทองม้วนนี่คืออะไรนะ
มันเป็นเหมือนทองม้วนสดพันแรปอยู่กับทองม้วนกรอบ
ใช่แล้วก็เลือกแบบเค็มหรือหวานก็ได้
เออ อืม
อร่อย
อร่อย
ฉันโหวตกุ้ยช่าย ค่ะของคาวฉันโหวตกุ้ยช่ายนะ
นั่นคือของคาวเหรอ ข้าวเป็นล้านๆไม่โหวตโหวตของกินเล่น
ของ กุ้ยช่ายค่ะทั้งหมด
เออ
เฮ้ยเราไปกินข้าวกันเยอะ
ของทริปนี้
ข้าวมันไก่อะไรอย่าง
เหมือนกันนะ อ๋อเรา
เอ้ยข้าว
งี้
ข้าวมันไก่ก็อร่อย
มันไก่ก็อร่อย
เออทองม้วน
จบ
อยากกินอีก
โอเคปิดทริปด้วยค่ะ
บ๊ายบา
ด้วยทองม้วน
ย